ถ้าเราย้อนไป ในครั้งพุทธกาลที่พระพุทธเจ้าได้โปรด โยมมารดา พระนางสิริมหามายา ผู้เป็น พระราชมารดา โยมลองฟังคำนี้พระราชมารดา ก็ คือตระกูลก็เป็นกษัตริย์โดยพระโคตร ทั้งฝ่ายพ่อฝ่ายแม่ก็สืบกันทั้งฝ่าย ปู่ย่ายาย สืบกันมา แต่ที่ น่าจับตาก็คือ ว่าภูมิของมนุษย์ ไม่ได้หยุดอยู่แค่ ตายและสูญ หรือว่าตายแล้วเกิดจึงใช้สองประโยค ถ้ายังมีสาสวะกิเลส การเวียนเกิดตาย ยังไม่สิ้นสุด เมื่อไรการสิ้นจากสาสวะกิเลสอันเป็นสมุจเฉทแห่งการประหารกิเลส โดยสุทธิแล้ว นั่นคือหยุดเกิดแล้วก็หยุดตายเรียกว่าอรหันตผลหรือพระปัจเจก และพระพุทธเจ้า ฉะนั้นถ้าเรามองว่า มีคำว่า ตักบาตร ตอนนี้พระองค์เสด็จลงจากชั้นดาวดึงส์ในเทวโลก ตักบาตรเทโวโลหะนะเห็นไหมเทโวโลหะนะ วันนั้นเป็นวันที่เปิดโลกทั้งสาม มีโลกอะไรบ้าง หนึ่งโลกของมนุษย์ ที่เรานั่งอยู่ สองเราจะเห็นในเทวโลก มีองค์อินทร์มี เหล่าทวยเทพทั้งหลาย ห้อมล้อมติดตามพระพุทธเจ้า เสด็จลงจากเทวโลก นี่สองแล้วโลกที่สามคือ ในยมโลก คือภูมิแห่งสัตว์ทั้งหลาย ที่ไปอุบัติ ในนรก เรียกว่าทุกขติภูมิ ก็จะได้เห็นความทุกข์ทรมานในการชดใช้กรรมวิบากที่ บุคคลครั้งยังเป็นมนุษย์อยู่ และได้สร้างบาปเวร ภัยอันตรายต่อชีวิตผู้อื่น จนถึงกับว่าสร้างอกุศลที่เป็นกรรมชั่ว โลกนั้นจึงเป็นโลกแห่งความลำบากอย่างเดียวทุกข์ทรมาน คำว่ามนุษย์ที่ทุกข์แล้ว ยังเทียบชั้นไม่ได้สักกะตีดเลย แต่มาจึงบอกว่าเวลา เราเหนื่อยเรา รู้สึก จิตทำท่าหวั่นไหวให้ระลึกถึงพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้านั้น มีพละ มากมาย ที่จะ ผ่าน การถูกทดสอบ ในสีอสงไขยแสนกัป นั่นคือการทดสอบตนเองมาตลอดสีอสงไขยแสนกัป กว่าจะบารมี ที่จะเต็ม30 ทัศ ไม่ใช่ของง่าย ไม่งั้นเทวดาไม่เดินตามหลัง นั่นเป็นการบอกให้เห็นว่า พระพุทธเจ้า เป็นที่ยอมรับของเหล่าทวยเทพและเทยดาพรหมทั้งหลาย ในภพน้อยใหญ่วันนั้นแสดงปาฏิหาริย์ให้เห็นว่า ยมโลก มนุษย์โลก เทวโลก มนุษย์โลกอยู่ระดับกลางๆมีทั้งหญิงมีทั้งชาย เดี๋ยวนี้พวกเรามีแต๋วมีตุ๊ดต่างหาก มีทอมด้วย แล้วก็มีผสมกันหญิงก็ได้ชายก็ดีก็มี แล้วแต่เขาบอก มีพวกแล้วแต่ด้วย เอางั้น ก็คงไม่ได้เกี่ยวกับเราก็เราก็แล้วแต่ ก็มีทั้งนั้น เป็นโดยเหตุ แห่งกรรมนั้น จิตเขา ไม่ได้เป็นเหมือนร่างกาย เมื่อเขาต้องการ จิตใจ เขาก็ต้องแสดงออกมาว่าฉัน เป็นผู้หญิงนะโยมเคยเห็นรถไหม รถคันนี้สีขาว รถคันนี้สีเขียวดูยังไงมันก็ไม่เขียวไม่ขาวมันคนละอีกสีหนึ่งแต่เขียนว่ารถคันนี้สีขาว ก็แล้วแต่เหมือนกันอีกเนาะ วิธี ถามว่าผิดไหมไม่ได้พูดว่าเรื่องผิดถูกนะอาตมาขอออกตัวว่า เรื่องจริงที่มีอยู่ในโลกใบนี้ต่างหาก ไม่ได้บอกว่าใครผิดใครถูกแต่ว่า จิตนั้น เขามีความประสงค์ อย่างไมเคิลแจ็คสันก็ได้เอาแล้วแต่โยม แม้ก็เป็นราชา ทางดนตรีทางการเต้นกันนะ แต่ว่า เขาไม่ได้พึงพอใจในผิวหนังที่เขามีสีแบบนี้ เขาจึงต้องผ่าตัดไม่รู้กี่ครั้ง ต่อกี่ครั้ง แม้แต่รูปหน้า ถ้าไปเทียบของเดิมก็จะ มีความต่างไปและก็โดยเฉพาะ สีผิว จนบางครั้งไม่รู้ว่าโดนแสงอาทิตย์ได้ไหม เพราะว่าได้ถ่ายเยื่ออะไร น่าจะเป็นทางการแพทย์เขา นี่คือความจริง ไม่ได้ว่าใครผิดถูกทั้งหมด สภาพจิตที่เขา เป็นแบบนั้น แต่ร่างกายเขาเป็นอีกแบบหนึ่งเมื่อเขาเรียกร้องสิทธิที่เขาอยากจะเป็น เขาก็ต้องพึ่งแพทย์พึ่งหมอ แม้เมืองไทยเราก็มีระดับตั้งแต่ไฮโซลงมาจนถึงโลโซอยู่ มี บางคนมาก็เห็นนะร่างนี่บึกแล้วโอ้โห แต่ดูไปดูมาเอ๊ะเอ๋ มีเอ๊ะเอ๋ด้วยนะ คือชักชงนสนใจขึ้นมามองเอาเดินบิดด้วย แต่ว่าร่างกายกล้ามเป็นมัด ปล่อยทีนี่เราว่าสลบนะ แต่ว่าเขารักการแต่งกายตามสภาพ ที่เขาเป็น ก็ไม่เป็นไรนี่ให้เห็นว่าภูมิภพของมนุษย์นะ แต่เวลาสิ้นอายุไขมนุษย์ จากพระนางสิริมหามายา ผู้เป็น มเหสีของพระเจ้าสุทโธทนะแห่งกรุงกบิลพัส ของพระนางกรุงเทวทหะ ก็มาแต่งกัน ในตระกูลวรรณกษัตริย์ พระเจ้าเทวทัตก็เป็นพี่น้องกันนะ ไม่ได้คนไกลนะ พอพระนางสรีมหามายา ประสูติพุทธเจ้าเพียง7 วัน เสด็จขึ้นสู่สวรรคาลัย โยมทายดูว่าเขาเป็นใคร เขาไม่ได้เป็นสตรีแล้วนะ ไปบังเกิดในเทวโลกเป็นเทพบุตร ไม่ใช่เป็นเทพธิดานะ เป็นเทพบุตรไปแล้ว ก็แสดงว่าเรื่องภูมิภพมนุษย์ สัตว์โลกน้อยใหญ่ที่เห็นอยู่สามภพที่พระพุทธเจ้าแสดงให้เห็น มีมาแต่เหตุและเป็นไปด้วยกรรม ที่กระทำไว้ จึงเรียกว่าเปลี่ยนภูมิภพชาติ อย่างเราอยู่โลกมนุษย์ ของเราสิ้นสุดกี่ปี เวลามนุษย์ดีดลูกคิดแล้วส่วนใหญ่จะมาขีดได้75 ปีพอโดยส่วนใหญ่ หย่อนกว่านี้ลงมาที่เกินกว่านั้นก็มีแต่ว่าน้อยกว่า75ลงมา จนถึง ตายในครรภ์เลย อันนี้ตีเป็นเปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่นะ75ลงมา ถ้าเลย75ถึง80แล้วมีแต่ก็น้อยกว่า ที่กล่าวไว้ ส่วนใหญ่นะ แล้วจากนั้นล่ะ เราทนสภาพทุกข์ไม่ไหวหรอกทุกข์บีบคั้นบีบไปบีบมา ลุกโอยนั่งโอยเดินโอยสุดท้ายนอนก็ยังโอยเลย แล้วจะไปไหนละโยมเอ้ย นอนซื่อๆนี่ยังโอย จักสิไปใส่ ย่างก็บ่ฮอดเป็นว่า เดินก็ไม่ไหวลุกก็ไม่ได้ จักยังไดยังไดยังไดเพิ่นว่าเด้ ไปไม่เป็นแล้ว ว่ายน้ำเท่านั้นเองนะโยม ว่ายยังไงนี่อยู่บนบก เห็นไหมคลานก็มี กระเทิบกระเทิบก็มี ก็ยื้อเวลาไปอีกสักกี่ปีก็สุดแล้วแต่ยืนยันว่าสภาพนั้นเป็นสภาพทุกข์ แสนล้านก็ทุกข์หมื่นล้านก็ทุกข์พันล้านก็ทุกข์ไม่มีสักล้านก็ทุกข์ เพราะนี่คือธาตุสี่อวัยวะร่างกาย ไม่ได้เกี่ยวกับว่ารวยไม่รวยและมีอภิสิทธิ์ ตัวคุณ จะอยู่เหนือสิ่งนี้ไม่ ยังไม่เห็นใครอยู่เหนือสิ่งนี้ ที่เป็นปุถุชนกันนะยังไม่มีใครเหนือ โดยสามัญทั่วๆก็เป็นเช่นนี้ แล้วเมื่อรู้อย่างนี้ เราจะมาหลง อะไร กับโลกที่เป็นอนิจจังคือไม่เที่ยง ชีวิตที่เป็นทุกขังมีสภาพทุกข์อยู่ตลอดและสุดท้ายเราบังคับบัญชาไม่ได้จึงเรียกว่าอนัตตา ถ้าเราบังคับบัญชาไม่ได้โยมยังอ้างสิทธิ์ว่าเป็นของโยมอยู่ไม่ใช่ ไม่ใช่ ถ้าเราบังคับบัญชาตัวเองยังไม่ได้โยมยังบอกของฉันอยู่ เลิก ความเห็นผิดได้แล้ว ไม่อย่างนั้นเราไม่มีคำตอบ ทำไมทำไมถึงเป็นทำไมถึงอย่างนั้นทำไมทำไม สงสัยจนตาย เพราะเราไม่ยอมรับอนิจจังทุกขังอนัตตา ถ้ายอมรับไม่ใช่อายุสั้นลง หรือชีวิตไม่เจริญขึ้นไม่ได้เกี่ยวกันทำให้เราลงตัวกับการใช้ชีวิตอย่างผู้ไม่ประมาทและอย่างผู้มีปัญญาชาญฉลาดในการใช้ ในเวลาชีวิตที่มีอยู่เราใช้ให้คุ้ม ยิ่งเร่งฝึกฝนมรรคผลให้มากขึ้น นี่ไง ที่พระพุทธเจ้าไปโปรดพุทธมารดา ในอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์กุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัปยากตาธรรมากตเม ธรรมา กุศลยัสมิงสมเยกามาวัจรังกุศลังจิตตังอุปนัง โน่แหละจนกว่าถึงเหตุปัจจโยอารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโย ท่องไปเรื่อยนะ มาสรุปตรงว่าจิตที่เป็นฝ่ายกุศล กุศลธรรมา อกุศลธรรมาจิตที่เป็นฝ่ายอกุศลอัปยากตาธรรมาจิตที่เป็นกลางกลาง ยังไม่บุญยังไม่บาปอัพยากตะธรรมธรรมที่เป็นกลางกลาง กุศลยสมิงสมเยกามาวัชลังกุศลังจิตตังนะจิตเรานั่นแหละเป็นตัว ถ้าเรารักษาได้ กุศลก็เกิดที่จิตเรา แต่ถ้าเรารักษาจิตไม่ได้ อกุศลก็เกิดในจิตเรา ทีนี้อยู่ที่เรา จะปรุงอย่างไรจะแต่งแบบไหน มันโยมใส่ชุดบางคนใส่ น่าเกลียดเนาะ ไม่สมกับ รูปที่ตัวเองใส่หรือว่าใส่แบบเกินเลยเงี้ย หรือผิดไปจากประเพณีหรือไม่เหมาะสมต่อ อะไรแล้วแต่ ก็ต้องดูด้วย แฟชั่นบางอย่างนี้ก็ต้องอยู่ในแฟชั่นตรงนั้นนะมาเดินอยู่ตามถนนใหญ่นี้ ไม่ได้เลยนะ ไม่ได้เลยนะเขาให้เดินอยู่ในตอนที่เป็นแฟชั่นเนี่ยได้ แต่ชีวิตจริงเนี่ยชุดอย่างนี้ อย่าคิดเลย อย่าคิดจะเดินออกมา ไม่ได้เลยนะ เจอแสงอาทิตย์สาดส่องแล้วก็เหมือนกับเดินเปลือยเลยนะไม่ได้เลย มันมีขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมและก็ครรลอง เมื่อไหร่โลกเรายอมรับสิ่งนี้ไอ้ตรงนั้นก็ไม่ใช่ปัญหาแต่เมื่อไหร่เราผิดเพี้ยน มาเดินแก้ผ้าไม่ได้นะ ฉันรวยฉันจะทำอะไรก็ได้ฉันไม่ได้ผิดกฎหมาย บ้าไปแล้ว ใช่ไหม ต่อให้บอกฉันรวยสั่งอาหารมาเต็มโต๊ะ แล้วกินสองคำแล้วลุกขึ้นแล้วก็จ่ายเงิน คุณไม่ใช่นะ คุณทำลาย ของที่กว่าเขาจะทำมาได้ถึงขนาดนี้ ลงทุนลงแรงไปเท่าไหร่ ไม่ใช่นะ ถ้าคุณจะกินเหลือกินขว้างอย่างนั้นคุณไปให้ทานบารมี ไม่ดีกว่าหรือ อย่างน้อยเขาก็ได้มองว่าคุณใช้เงินเป็นคุณรู้จัก คุณค่าของอาหาร คุณได้มีหัวใจที่รู้จัก การเผื่อแผ่ กับเราสั่งอาหารเต็มโต๊ะแล้วฉันกินสองคำเอาเก็บเงินด้วย มีใครปลื้มเหรอ เห็นได้ข่าวบางประเทศเขาปรับนะ นี่ได้ยินข่าวจากว่าประเทศเยอรมัน เท็จจริงยังไง โยมลองไปหาข้อมูลดูนะถ้าใครสั่งอาหารกินไม่หมดตามเกณฑ์นะ ที่เขาวางไว้ ถูกปรับ ถูกปรับนะ นี่ได้ยินมานะ ใครเคยไปประเทศเยอรมัน ลองไปศึกษาข้อมูลนะ อย่าสั่งกินแบบว่าฮารุฮาลาแล้วกินไม่หมดนี่ นั่งท้องแตกตายแล้วหรือว่าถูกปรับ ก็ให้ไปพิจารณา ฉะนั้นเราเห็นแล้วเทวโลก มนุษย์โลก แล้วก็ยมโลก ตอนนี้โยมอยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย จะคุณเล่นซ่อนหาโยมหรือเปล่านะ อยู่ไหนเลียมอยู่ไหน <laughs> เลียมพงอยู่นี่ <laughs> เลียมเหลือทนแล้วนี่ ทำไมเหรอจ่ายไม่ไหวแล้วหนี้เยอะ <laughs> เลียมเหลือทนแล้วนี่บอกนี่คนละเลียมกันนะโยม นี่เราอยู่ในโลกมนุษย์ โลกอนิจจังทุกขังอนัตตา ใครมีปัญญา อาตมาเพิ่งกราบไปเมื่อวานว่า เรา มีปัญญาอยู่สองแบบ ปัญญาหนึ่งดับทุกข์ได้ปัญญาหนึ่งแสวงหาเพื่อความเจริญในทรัพย์สินสมบัติชื่อเสียงเกียรติยศอำนาจของโลกใบนี้แต่ทุกข์ ยังไม่ดับ เช่นบางคนอยู่ในโลกใบนี้ไปมั่นหมายสมมุติยึดติดโลกนี้ คือของเรา ทุกอย่างที่มีอยู่คือของเรา อีกคนหนึ่ง มีปัญญา มองโลกนี้ว่าเราเป็นเพียงผู้อาศัยโลกใบนี้อยู่สักระยะหนึ่ง แล้วก็มีเหตุปัจจัยตามอัตภาพที่อยู่ในโลกใบนี้แล้วถึงเวลาเราก็จากโลกใบนี้ไปเราไม่ใช่เจ้าของโลกใบนี้เราเพียงผู้อาศัยโลกใบนี้ ในชั่วขณะหนึ่ง ที่75ลงมาส่วนใหญ่ เกินกว่านั้นก็เตรียมหูตา ฝ้าฟางกำลังกายก็ลดถอยลง มันชัดอยู่แล้วไม่งั้น เราเป็นเด็กเราเป็นหนุ่มเป็นสาว วัยนั้นทำไมถึงหมดไปก็นี่ไง เราบังคับไม่ได้เราถูกผลักไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย สุดท้ายก็ถูกยัดเยียดด้วยคำว่าความชรา และความเจ็บ นี่ถ้าจะมาค้นกระเป๋าโยมรับรองได้ เจอยากันเยอะเลยล่ะ ไม่รู้ยาอะไรกันนะ เนาะ สารพัดแหละตั้งแต่60ขึ้นไปแล้ว ยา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  เต็มไปหมดเลย บางคนไม่รู้ก่อนอาหารหลังอาหารก่อนนอน ตื่นนอนดีไม่ดีว่าก่อนอาบน้ำหลังอาบน้ำด้วยโอ้โห ตายนะนะ มีแต่ยาก่อนตัดเล็บโอ้โห ก่อนล้างหน้า คงอยู่ไม่นานถ้าอย่างนี้ก่อนสระผมด้วย เคยมีหมอสั่งขนาดนี้ไหมโยม โยมบอกหมออย่าทรมานฉันขนาดนี้เลย แค่ก่อนหลังอาหารก็พอแล้ว ก่อนนอนพอแล้ว อันนี้ก่อนล้างหน้าก่อนสระผมโอ้โหก่อนตัดเล็บเลิกแล้ว เนาะ เอาละ วันนี้ที่แสดงมาให้รู้ว่า วันออกพรรษาที่พระพุทธเจ้าไปโปรดพุทธมารดาก็แสดงอภิธรรม7คัมภีร์อยากจะรู้ลึก ไปเปิดอ่าน แต่ก็ทั้งหมด จิตเรานี่แหละเป็นตัวบุญตัวกุศล กามาวจลังกุศลังจิตตัง จิตเรานั่นแหละเป็นตัวบุญกุศล ก็อยู่ที่เราแล้วล่ะ ใช่ไหมบาปอยู่ที่ใจจึงเรียกนรกอยู่ที่อก สวรรค์ ก็อยู่ที่ใจ ถ้าเราทำให้ใจเรา มีความสุข นี่คือโลกมนุษย์ก่อน แต่หลังจากนั้นโยมโลกคือโยมโลก อย่าล้อเล่น พระพุทธเจ้าตรัสอย่างไรเป็นเช่นนั้นตถาคตาตถาตาเช่นนี้เองเช่นนั้นเอง อาตมาเลย ต้องกราบพระพุทธเจ้าทุกวันเลยและจะมากราบไม่ได้กราบแค่ภายนอกนะใช้หัวใจทองคำกราบเลยนะ ไม่งั้นอาตมาเน่าทั้งตัวเลยโยมไม่มีอะไรเหลือเลยในรูปกายนี้ และโยม หัวใจเป็นทองคำไหม หรือว่ากำลังเป็นตะกั่วอยู่ค่ะหรือเป็นตะกรวดอยู่ค่ะ ตะกั่วก็ยังพอเอาละยังมีราคา มากขึ้นมาหน่อย แต่ถ้าตะกรวดเนี่ย ยังโดนไล่จับกันอยู่นะ โยมก็นึกออกไงตะกรวดนี่มันก็อยู่ในพันไหนอะ เอาละก็